ก็ยังมี การ เร่งรัดในเรื่องของ ผลการตรวจ RT-PCR ซึ่งผมก็ได้เร่งรัดไปทาง ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ว่าจะต้องเร่งทำการ ออกผล RT-PCR ให้เร็ว เพราะว่าเรามาตรการเรากำหนดไว้ว่า จะให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย พักแค่หนึ่งคืนเพื่อรอผล RT-PCR เพราะนั้นผล RT-PCR ก็จะต้องออกภายใน ภายในเวลาที่กำหนด ไม่งั้นถ้าเกิดเข้าคืนที่สองเราก็ต้องไปรับผิดชอบถูกไหม นั้นเราต้องต้องต้องเคลียร์ตรงนี้ออกไปให้หมดแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาก็ต้องมีการจองโรงแรมที่ขึ้นทะเบียนกับทาง ทางทางการของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็โรงแรมนั้นก็ เปรียบเสมือนที่ควอรันทีน พอแขกมาถึงปุ๊บก็รีบทำการสวอปจมูกส่งไปยังโรงพยาบาลที่เขามีสัญญากันอยู่ นะโรงพยาบาลเหล่านั้นก็ใช้เครื่องมือทันสมัยอยู่แล้วก็พอแจ้งว่า ไม่มี ผลที่เป็น ติดเชื้อเนี่ยก็ ผู้ที่เดินทางเข้ามาก็สามารถจะจะใช้ชีวิตตามปกติได้เลย อันนี้ก็กำชับไปแล้วครับใหม่ๆอาจจะมีติดขัดนิดหน่อยแต่ว่า ทางกรมควบคุมโรคกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งเขา ดูแลเรื่องนี้อยู่เขาได้เขาได้ติดตามแล้วก็เร่งกำชับให้เกิดความรวดเร็วครับ ที่ผ่านมา ในแซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีพบบ้าง แต่ว่าเราเจอ แล้วก็คนเหล่านี้ถ้าติดเชื้อเนี่ย เราก็รักษาเขา แต่ไม่ได้เสียเงินนะไม่ได้ใช้เงิน รัฐบาลเพราะว่าทุกคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ถ้าเป็นคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักธุรกิจก็ต้องซื้อประกัน ต้องจองโรงแรม ที่ ที่ผมบอกโรงแรมที่ที่มาขึ้นทะเบียนกับทาง กระทรวงสาธารณสุข คุมได้อยู่ครับควบคุมได้อยู่แล้วก็สั่งการ ในเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ในเรื่องของการ เร่ง ฉีดวัคซีนถ้า เป็นในพื้นที่ท้องที่แบบ เป็นดอยเป็นท้องที่ที่ห่างไกลหรือว่าการ คมนาคมขนส่งไม่เดินทางไม่สะดวกก็ให้จัดทีมโดยโรงพยาบาลนะครับในเขตพื้นที่นั้นๆเนี่ยออกไป ฉีด ในในชุมชนในหมู่บ้านให้เยอะที่สุดทางผู้ว่าทางสสจนะครับได้ให้การรับปากเต็มที่แล้วก็วัคซีนก็ได้จัดส่งไป ตามกำหนดของเชียงใหม่เนี่ยก็มีประชากร ล้านเจ็ดคนล้านล้านเจ็ดแสนคนนะฉีดไปแล้วเนี่ยล้านสองนะเหลือนิดเดียวเองนะครับ